สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ได้มีแนวทางมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ ส่องทะเบียนรถกระบะ รอดปาฏิหาริย์เชื่อหลวงปู่ศิลาคุ้มครอง เหลืออีก เจ็ด วันเท่านั้นนะคะสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคมกันแล้ว เชื่อว่าตอนนี้คอหวยทุกท่าน ต่างก็คงกำลังตามหาแนวทางเลขเด็ดกันอยู่ ไม่ว่าจะเป็นแนวทางจากนักใบ้หวยออนไลน์ชื่อดัง หรือจากแหล่งโซเชียลต่างๆ หรือจากเหล่าคนบันเทิงโดยเมื่อวันที่ สิบ มกราคม ได้รับแจ้งอุบัติเหตุ รถยนต์ชนเสาไฟฟ้า ที่ถนนเลี่ยงเมือง สามห้าเจ็ด จึงประสานทีมแพทย์กู้ชีพโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราช และมูลนิธิเสมอการกู้ภัยสุพรรณบุรี เพื่อให้การช่วยเหลือที่เกิดเหตุพบรถกระบะโตโยต้ารีโวสีเทาดำ หมายเลขทะเบียน บต เก้าสี่สี่หนึ่ง นครนายก สภาพหน้ารถพังยับ แต่ป้ายไม่ได้รับความเสียหายแต่อย่างใด ซึ่งคนขับรถได้รับบาดเจ็บบริเวณเอวถ้าเราดูจากสภาพรถที่ชนเสา แล้วยังชนอัดกับต้นไม้ขนาดใหญ่ แต่ปรากฏว่าคนขับรถรอดปาฏิหาริย์ โดยคนขับเล่าว่าขับรถบรรทุกอะไหล่รถจากอำเภอสามโคก จะไปส่งลูกค้าที่ด่านช้าง พอมาถึงที่เกิดเหตุ เป็นจังหวะที่ตนกำลังเปลี่ยนเกียร์ จู่ๆรถเกิดเสียหลักไปชนเสาไฟฟ้า ก่อนจะชนอัดกับต้นไม้อย่างแรง ซึ่งคิดว่าคงไม่รอดแน่นอน แต่ได้รับบาดเจ็บเพียงแค่บริเวณบั้นเอวเท่านั้นส่วนที่ตนรอดตายในครั้งนี้ เชื่อว่าเกิดจากบารมีของหลวงปู่ศิลา วัดพระธาตุหมื่นหิน ที่แขวนห้อยติดตัวตลอด หลังเกิดเหตุเหรียญหลวงปู่ศิลาเพียงองค์เดียว ที่ตนห้อยอยู่ หลุดกระเด็นออกจากคอเหลือเพียงเชือกล่ม อย่างไรก็ตาม เลขดังกล่าวเป็นเพียงแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณค่ะ